ไม่มีที่หัวพ่อ ที่หัว
ใช่เกาะรอกเป็นอุทยานลูก
อะไรนะ
เขาเรียกว่าอุทยานแห่งชาติ
หรอ
น้องก้าวเห็นเสาไหมเสาบนเสาจะมีลำโพงด้วยนะเห็นไหม สามารถจะประกาศสึนามิอะไรก็ได้ หรือที่เราเรียกที่โฟกัสเรียกว่าผียาวไง
ใช่เหมือนกันเรื่องไอ้เสายาวๆที่มันเป็นเสาส่งสัญญาณที่มันเป็นตอนกลางคืนจะเป็นสีเหลืองนะนั่นไงเหมือนจะมีพายุไหมที่จะส่งสัญญาณ
ใช่เวลามีอะไรก็ส่งสัญญาณสามารถจะดังวอวอเหมือนกับนึกออกไหมเตือนภัยไง ดูดิดูความน้ำใสดิ ถ้าเรามองไปในน้ำที่มันใสเราจะเห็นได้เลย เออจำดีว่า
เฮ้ยอะไรอ่ะ เล่นนะ
ทุ่น
ไม่อยากขึ้นไปบนทุ่นอ่ะ
ไหน ไอ้นู้นหน่อยนะเขาเรียกโป๊ะ หรือว่าเป็นท่าเรือชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ย
บอกให้พาขึ้นโป๊ะหน่อย
เนี่ยเขากำลังไปเทียบโป๊ะอยู่เนี่ย
ท่าเรือชั่วคราว ความชอบไหม
นั่นไง เห็นน้องคนนั้นที่ลงมาไหม พ่อรู้จัก
คือว่า
ฮะ เจี๊ยบลองเรียกดูไม่เชื่อ
เจี๊ยบ
เจี๊ยบ เจี๊ยบเป็นไงมั่ง
เขาเรียกนกเหรอ
เจี๊ยบน้ำลึกไหม
เจี๊ยบยังไงอ่ะ
พ่อรู้จักพี่เจี๊ยบ เรียกอาเจี๊ยบเลยลูกพ่อรู้จักพ่อรู้จักลองเรียกดู
ไม่คือใครอ่ะ
เขาเป็นนักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยแหละแต่ว่าเขารู้จักกับพ่อมา
ไม่เชื่อ โอ้ยเล่นตลอดเฮ้ยมันเป็นกองอ่ะ
ใช่เขาเรียกว่าทุ่นลอยน้ำไง
อ๋อเมื่อไหร่เขาจะไปเที่ยวอ่ะ
น้องก้าวจำได้ไหมนี่เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหม
ฮะ
น้องก้าวเคยฟังเพลงไหมที่เขาบอกว่าอยากกินไข่พะโล้
โป๊ะ
นี่ไงคือโป๊ะถูกต้อง นี่แหละครับที่มาของเพลงนี้ อันนี้เป็นโป๊ะแบบทุ่นลอยก็คือชั่วคราวต่อให้น้ำขึ้นน้ำลงมันก็ลังลอย
ตามใจพ่อแล้วกันพ่อพ่อ
อ้าวอยากกินไข่พะโล้
เพราะ ด้วยแต่ว่าอย่าเกียดเข้ามาเกียด